มาดูภาพรวมเศรษฐกิจไทยกันบ้างนะคะ ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยคงประมาณการ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไว้ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ตัวเลขภาคการส่งออกของไทยก็คาดว่าจะลดลงจากเดิมที่ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ ลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยจากวิกฤตธนาคารล้มนะคะ แล้วก็อย่างยืดเยื้อ ส่วนการท่องเที่ยวก็ขยับตัวดีขึ้นค่ะ ตามสถานการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฟื้นตัวอย่างชัดเจนในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะ โดยนางสาวธัญลักษณ์วัชรชัยสุรพล รองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุนะคะว่าวิกฤตธนาคารขนาดกลางและเล็กของสหรัฐคงจะยืดเยื้อและก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐให้ชะลอตัวลงมากกว่าเดิม และมีแนวโน้มที่สูงขึ้นจะเข้าสู่ภาวะถดถอยบางไตรมาสในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้จะมีผลกระทบต่อไทยค่ะผ่านช่องทางทางการค้าโดยเฉพาะภาคการส่งออกของไทยที่คาดว่าตัวเลขส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะลดลงจากประมาณการเดิมที่คาดเอาไว้จากลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามค่ะผลกระทบต่อต่อไทยเนี่ยอยู่ในกรอบที่จำกัดเพราะว่าธนาคารไทยมีโครงสร้างงบดุลที่กระจายตัวดีกว่ารวมทั้งยังมีสภาพคล่องและเงินกองทุนอยู่ในระดับที่สูงแข่งขันได้ในระดับสากลภายใต้การกำกับดูแลที่ใกล้ชิดของธนาคารแห่งประเทศไทยและก็กระทรวงการคลัง ส่วนแรงกดดันเงินเฟ้อของไทยทยอยปรับตัวลดลงค่ะตามทิศทางราคาพลังงานที่ลดลงตามการชะลอตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจโลกที่จะปรับลดประมาณการเงินเฟ้อทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงมาอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไทยนี้ไทยก็มีปัจจัยบวกค่ะที่ช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวที่น่าจะเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งปีนี้อาจจะสูงกว่าที่คาดไว้เดิมนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้าล้านห้าแสนคนมาที่ ยี่สิบแปดล้านห้าแสนคนทำให้ภาพรวมแล้วเนี่ยยังคงประมาณการ จี ดี พี เอาไว้ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยก็ยังเต็มไปด้วยปัจจัยที่ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกจึงยังเป็นประเด็นที่ยังคงติดตามกันต่อไป สำหรับในช่วงการเลือกตั้งข้อจำกัดเกี่ยวกับการออกนโยบายการกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศของรัฐบาลรักษาการในช่วง ห้าถึงหก เดือนหลังจากนี้ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและกระทบต่อการใช้จ่ายในประเทศโดยเม็ดเงินการเลือกตั้งครั้งนี้คาดว่านะคะจะมีประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งก็สามารถเข้าไปทดแทนมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายที่หายไปบางส่วนได้เช่นเดียวกันค่ะ